สวัสดีครับพี่น้อง พบพ้อกับลุงทองตอนเช้าๆ ในวันที่ 7 เดือนพฤษภาคมนะครับผม เป็นจั่งใดน้อพี่น้องทางบ้าน ฝนตกคือบ้านลุงทองบ่ บ้านลุงทองตกตั้งแต่ 6 ทุ่ม จนแจ้งจางปางเลย ตกบ่แฮงครับผม ตกส่ำนี้แหละนี่พี่น้อง รินปรอยๆ นี่ แซะชะแซะชะอยู่นี่แหละครับผม แต่ก็เปียกอยู่ครับ ฝนเปียกอยู่ เพราะว่าฝนตกเมื่อคืนเนาะ ต้นไม้ต้นหยังก็งามขึ้นพี่น้อง เขียวชอุ่มนะครับผม จั่งใดน้อ ทางอุบล ศรีสะเกษ บุรีรัมย์ อุดร ขอนแก่น พี่น้องเฮา ฝนตกบ่ครับผม ตกคือบ้านลุงทองบ่ บ้านลุงทองนี่สิเซาบ่นี่เนาะครับผม บ่ได้ไปไสแท้ๆ เลย <laughs> ฝนตกแล้วครับ สิกู้มันนาได้บ่พี่น้องนี่ ฝนตกบ่เซา บ่แม่นสิเน่าซะละบ่ ทางบ้านพี่น้องกู้กันหมดละบ่มันนา ลุงทองยังทันได้กู้เลยนี่ ลุงทองว่าสิไปนา ฝนตกนะครับผม นี่เพิ่นตกเนาะครับผม นี่น้ำ นี่น้ำ ปงเลงปงเลงอยู่ <laughs> โอ้ย ฝนดีครับ ฝนดี ฟ้าเหลื่อมพี่น้อง ตกตั้งแต่ 6 ทุ่มจนฮอดแจ้งจางปางเนาะครับ ยังบ่เซาอยู่พี่น้องเอ้ย นะครับผม ไปไสบ่ได้แล้ว โอ้ย มืดอยู่ทางบุรีรัมย์พุ้นนะครับผม พุ้น ทางบ้านจังหวัดบุรีรัมย์เฮาก็มืดตึบคือกันนะครับผม พุ้น โอ้ย ก็น่าจะตกคือกันเนาะครับผม เห็นพี่น้องทางบุรีรัมย์เพิ่นก็ถอนมันนาขายเนาะครับ มีแต่หัวใหญ่ๆ เอ้ย ราคาก็บ่ค่อยดีนะครับ ลางหม่องก็ได้ 2 บาท ลางหม่องก็ได้บาท 90 ก็มี ขี้ร้ายแฮงเนาะครับพี่น้อง ปีนี้ปลูกมันนาก็บ่ได้ราคานะครับ โรงแป้งเฮ็ดบาปโพดเนาะครับ หัวน้อยเพิ่นก็บ่ซื้อ เพิ่นซื้อแต่หัวใหญ่ๆ ว่าซั่น โรงแป้งเขตปลูกบ้านผมนี่เนาะครับ โรงแป้งใจร้ายแฮง หัวน้อยบ่รับซื้อเลยครับผม เอาแต่หัวใหญ่ๆ ว่าซั่น หัวน้อยไล่หนีหมดพี่น้อง มาขายร้าน ร้านเอาไปขายให้โรงแป้ง โรงแป้งก็ซื้อเนาะครับ จักมันเป็นจั่งใดเนาะครับ เฮ็ดบาปพี่น้องเฮาแฮงโพดเนาะครับ เมื่อวานนี่เห็นจ่มกันหลายคนอยู่ มันนาเอาไปขายแล้วโรงแป้งเพิ่นบ่รับซื้อ ตีว่าหัวบ่ใหญ่ ได้เอามาขายร้านรับซื้อมันรวม พอแต่ร้านรับซื้อมันรวมเอาไปส่งโรงแป้ง โรงแป้งบ่ตีจักหน่อยเลยเนาะครับ รับซื้อหมด แบบนี้ก็เฮ็ดบาปเกษตรกรเฮาโพดเนาะพี่น้องเนาะ คันซื้อแบบนี้ก็จักสิตั้งมาเฮ็ดหยังโรงแป้งเนาะครับผม บ่ไหว บ่ไหวเนาะครับผม คนไทยเฮ็ดคนไทยบ่ดีเนาะพี่น้อง โรงแป้ง เป็นโรงแป้งน่าสิรับซื้อทุกประเภทมันเนาะครับผม แต่มาตีอีก หัวน้อยบ่เอา <laughs> จักเขาสิรับซื้อแป้ง จักเขาสิรับซื้อหัวใหญ่เนาะครับผม โรงแป้งนี่บ่สมชื่อกับคำว่าโรงแป้งเลยเนาะพี่น้อง โรงแป้งต้องรับซื้อทุกอย่างเนาะครับผม หัวน้อยหัวใหญ่ก็ต้องซื้อ เพราะว่าเจ้าซื้อแป้งเนาะ บ่ได้ซื้อมันหัวน้อยหัวใหญ่ หัวน้อยก็ตรวจเบิ่งแป้งซะก่อนเนาะครับ เผื่อว่าแป้งหลาย อันนี้บ่ตรวจเลย ไล่หนีอย่างเดียวเนาะครับ บ่เอาหัวน้อย เอาแต่หัวใหญ่ๆ เพิ่นว่า ผมก็บ่เคยเห็นจักเทื่อเนาะ นี่คือโรงแป้ง เขตอำเภอกาบเชิงเด้อครับเด้อ เขตบ้านผมเอง เพิ่นติ เพิ่นอยากได้หัวใหญ่ๆ หัวน้อยเพิ่นบ่เอา ผมก็เลยบ่เข้าใจว่าเพิ่นสิซื้อแป้ง หรือว่าเพิ่นสิซื้อมันหัวใหญ่เนาะ ก็เลยบ่เข้าใจกัน เมื่อวานนี่ก็มาคุยกันอยู่เนาะครับผม บัดเอาไปขายให้ร้านมันซื้อมันรวม ร้านมันรวมก็ซื้อ แล้วก็เอาไปขายให้โรงแป้ง โรงแป้งก็ซื้อเฉยเนาะครับ บ่ตีซ้ำ นี่แหละครับ มันก็เลยเป็นสิ่งที่บ่ยุติธรรมกับเกษตรกรเนาะพี่น้อง บ้านพี่น้องเป็นคือบ้านผมบ่น้อโรงแป้ง <laughs> ฮะ ก็ประมาณนี้แหละครับผม ฝนก็ตกเนาะ ปลูกมันแล้วก็ขายยากเนาะครับผม เอาไปโรงแป้งก็บ่รับ ก็สู้ๆ กันไปเนาะพี่น้องเนาะ ฝนก็ตกมาดีคักนี่เนาะครับ ฝนก็ตกมาดีคักเลย ตกหมดคืนเลยพี่น้องเอ้ย ลุงทองก็ขอจบแต่เพียงส่ำนี้ ไว้พบพ้อกันคลิปหน้าครับผม เนาะ นั่งเบิ่งฝนตกก่อนมื้อนี้ ก็ขอสวัสดีครับ